วัสดีครับแฟนๆทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับทีเด็ดเฮียหมาล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมทีเด็ดวันนี้ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เฮียหมาก็จะมาให้แนวทางทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันเป็นศึกฟุตบอลประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกโคปาเดเรเตะเวลาตี 3:30เรอัลโซเซดัดเปิดบ้านรับการมาเยือนของมายอร์กา ส่วนคู่ที่ 2 เป็นศึกเอฟเอคัพอังกฤษเตะเวลาตี 2:30บอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ คู่ที่ 3 เตะเวลาตี 2:45 นาทีแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คู่ที่ 4 เตะเวลาตี 3ลูตันทาวน์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกเฟรนช์คัพเตะเวลาตี 2:45 นาที โอลิมปิกลียงเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตาร์บูก สำหรับแฟนๆที่สนใจรับทีเด็ดจากเฮียหมา add ไลน์มาที่ @1688FC ตามหน้าจอที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ รับรองเด็ดแน่นอน เปิดมาคู่แรกนะครับเป็นศึกโกปาเดเรเตะเวลาตี 3:30เรอัลโซเซดัดเปิดบ้านรับการมาเยือนของมายอร์กา ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดอยู่อันดับที่ 6 แข่งไป 26 นัดชนะไป 10 เสมอ 10 แพ้ 6 ยิงได้ 35 ประตูเสียไป 26 ประตูเก็บได้ 40 แต้ม ส่วนทีมเยือนมายอร์กาปัจจุบันอยู่อันดับที่ 16 แข่งไป 26 นัดชนะไป 4 เสมอ 12 แพ้ 10 ยิงได้ 23 ประตูเสียไป 34 ประตูเก็บได้ 24 แต้ม 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นโซเซดัดที่คว้าชัยไปถึง 3 เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกม แต่ว่า 5 เกมหลังสุดนะครับทำกำไรไปทีมละ 2 เกม 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้เบเยโรอันมาด้วยสกอร์ 3-1 5 เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ 1 เกม ส่วนทีมเยือนมายอร์ก้า 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดบุกไปเสมออาราเบสมาด้วยสกอร์ 1-1 5 เกมหลังสุดทำกำไรไปถึง 3 เกม 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดยิงได้ 8 ประตูเสียไป 8 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 0.8 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนมายอร์ก้า 10 เกมหลังสุดยิงไป 9 ประตูเสียไป 13 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 0.9 ประตูต่อเกม ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดไม่แฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำกำไรได้เพียงแค่ 1 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 3 เสมอ 2 ทำสกอร์ต่ำไป 2 เกม ส่วนทีมเยือนมายอร์ก้านะครับเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาเสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไรไป 2 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาเสมอไป 2 ชนะ 1 แพ้ 2 ทำสกอร์ต่ำไป 3 เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูก นัดแรกที่เจอกันนะครับเสมอกันไปด้วยสกอร์0-0ในบ้านของมายอร์กา แต่วันนี้นะครับเจ้าบ้านเรอัลโซเซียดาดจะได้เล่นในบ้าน และเกมในบ้านฤดูกาลนี้นะครับ 13 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยไป 5 เกมเสมอ 5 แพ้ไปเพียงแค่ 3 เกม ส่วนมายอร์ก้านะครับ 13 เกมหลังสุดที่ออกไปเยือนเก็บชัยได้เพียงแค่ 1 เกม วันนี้นะครับ 1 ลูกไม่น่ามีปัญหาขอมองไปที่เจ้าบ้านเรอัลโซเซียดาด คู่ที่2นะครับเป็นศึกเอฟเอคัพอังกฤษเตะเวลาตี 2:30 บอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ เจ้าบ้านบอร์นมัธปัจจุบันอยู่อันดับที่ 14 แข่งไป 25 นัดชนะไป 7 เสมอ 7 แพ้ 11 ยิงได้ 33 ประตูเสียไป 47 ประตูเก็บได้ 28 แต้ม ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งไป 34 นัดชนะ 25 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิงได้ 70 ประตูเสียไป 29 ประตูเก็บได้ 78 แต้ม 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นบอร์นมัธที่คว้าชัยไป 3 เกม ส่วนเลสเตอร์ซิตี้คว้าชัยไป 2 เกม 5 เกมหลังสุดเป็นเจ้าบ้านบอร์นมัธทำกำไรไปถึง 3 เกม ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ทำกำไรได้เพียงแค่ 2 เกม 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านบอร์นมัธเสมอ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาด้วยสกอร์1-0 5 เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ 2 เกม ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ลีดยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์3-1 5 เกมหลังสุดทำกำไรไป 3 เกม 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านบอร์นมัธยิงได้ 17 ประตูเสียไป 17 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.7 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ 10 เกมหลังสุดยิงไป 22 ประตูเสียไป 13 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 2.2 ประตูต่อเกม วันนี้เจ้าบ้านบอร์นมัธผู้รักษาประตูจะใช้เนโต้ ส่วนตัวรุกนะครับวันนี้จะนำทัพมาโดยโดมินิกโซลังเก้แล้วก็ออนตวนเซเมนโย ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่แพ็กสันดาก้าแล้วก็เจมี่วาร์ดี้ ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านบอร์นมัธเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูก 5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำกำไรไป 3 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 3 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำสกอร์ต่ำไป 3 เกม ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูก 5 เกมหลังสุดแพ้รวดทั้ง 5 นัด ไม่สามารถทำกำไรได้เลย ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 3 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 4 เสมอ 1 ทำสกอร์ต่ำไป 3 เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านบอร์นมัธเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ลูก เจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับ 5 เกมหลังสุดไม่ชนะใครแบ่งเป็นเสมอ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้มาด้วยสกอร์0-1 ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับแพ้มา 2 เกมติดต่อกันนัดล่าสุดโดนลีดยูไนเต็ดถล่มมาด้วยสกอร์3-1 ถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังนะครับของเจ้าบ้านบอร์นมัธจะไม่ค่อยดี แต่ 3 เกมหลังสุดที่เจอกันก็เป็นบอร์นมัธที่เก็บชัยไปทั้ง 3 เกมนัดล่าสุดก็บุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้มาด้วยสกอร์1-0 แล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก วันนี้นะครับขอมองไปที่เจ้าบ้านบอร์นมัธ1ลูกไม่น่ามีปัญหา คู่ที่ 3 นะครับเป็นศึกเอฟเอคัพอังกฤษเตะเวลาตี 2:45 แบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ปัจจุบันนะครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์อยู่อันดับที่ 16 ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งไป 34 นัดชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 17 ยิงได้ 48 ประตูเสียไป 60 ประตูเก็บได้ 39 แต้ม ส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่อันดับที่ 8 แข่งไป 26 นัดชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 11 ยิงได้ 54 ประตูเสียไป 45 ประตูเก็บได้ 37 แต้ม 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นแบล็คเบิร์นโรเวอร์ที่คว้าชัยไป 2 เกม ส่วนนิวคาสเซิลคว้าชัยได้เพียงแค่ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกม 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นแบล็คเบิร์นโรเวอร์ที่ทำกำไรไปถึง 3 เกม ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำกำไรได้เพียงแค่ 1 เกม 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์ชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับนอริชซิตี้มาด้วยสกอร์1-1 5 เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ 1 เกม ส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิล5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธมาด้วยสกอร์2-2 5 เกมหลังสุดทำกำไรไปถึง 3 เกม 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์ยิงได้ 18 ประตูเสียไป 15 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.8 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับ 10 เกมหลังสุดยิงไป 22 ประตูเสียไป 20 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 2.2 ประตูต่อเกม วันนี้เจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับผู้รักษาประตูจะใช้เอนรี่เพียสส่วนตัวรุกนะครับต้องฝากความหวังไว้ที่แซมกาลาเกอร์ ส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผู้รักษาประตูจะใช้มาร์ตินดูบราฟกา ส่วนคู่กองหลังวันนี้จะใช้สเวนโบทแมนจับคู่กับแดนเบิร์น ส่วนตัวรุกนะครับวันนี้จะนำทัพมาโดยแองโทนีกอร์ดอน ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ 1 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาเสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไรไป 2 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ทำสกอร์ต่ำไป 3 เกม ส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ 1 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำกำไรไป 2 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 ทำสกอร์สูงไปถึง 4 เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนนิวคาสเซิลเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 3 ลูก เจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับนอริชซิตี้มาด้วยสกอร์1-1 ส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธอย่างสนุกมาด้วยสกอร์2-2 ฟอร์มช่วงหลังนะครับนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่า แล้วก็ชื่อชั้นนักเตะแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับก็ดูเหนือกว่าเจ้าบ้าน วันนี้นะครับเฮียหมาขอมองไปที่ทีมผู้มาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ส่วนคู่ที่ 4 เป็นศึกเอฟเอคัพอังกฤษเตะเวลาตี 3ลูตันทาวน์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้เจ้าบ้านลูตันทาวน์นะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 18 แข่งไป 25 นัดชนะไป 5 เสมอ 5 แพ้ 15 ยิงได้ 35 ประตูเสียไป 51 ประตูเก็บได้ 20 แต้ม ส่วนทีมเยือนแมนซิตี้ปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูง แข่งไป 26 นัดชนะ 18 เสมอ 5 แพ้ 3 ยิงได้ 59 ประตูเสียไป 26 ประตูเก็บได้ 59 แต้ม นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นแมนซิตี้ที่บุกมาชนะด้วยสกอร์2-1 แต่เป็นลูตันทาวน์นะครับที่ทำกำไรไปได้ 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านลูตันทาวน์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดโดนลิเวอร์พูลถล่มมาด้วยสกอร์4-1 5 เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ 2 เกม ส่วนทีมเยือนแมนซิตี้ 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใคร ชนะไป 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะบอร์นมัธมาด้วยสกอร์1-0 ช่วงหลังนะครับถือว่าฟอร์มกำลังมาแรง และ 5 เกมหลังสุดพวกเขาทำกำไรไป 2 เกมเหมือนกัน 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านลูตันทาวน์ยิงได้ 18 ประตูเสียไป 19 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.8 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนแมนซิตี้ 10 เกมหลังสุดยิงไป 23 ประตูเสียไป 6 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 2.3 ประตูต่อเกม เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านลูตันทาวน์เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ลูกครึ่ง 2 นัดล่าสุดนะครับพวกเขาเสมอไปทั้ง 2 เกม แต่ว่าทำกำไรได้ทุกนัด ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 3 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทำสกอร์สูงไป 3 เกม ส่วนทีมเยือนแมนซิตี้เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 3 แพ้ 2 ทำกำไรไปถึง 3 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 3 ลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 4 แพ้ 1 ทำสกอร์ต่ำไป 2 เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนแมนซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2ลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 3 ลูก เจ้าบ้านลูตันทาวน์นะครับเพิ่งแพ้มา 3 เกมติดนัดล่าสุดโดนลิเวอร์พูลถล่มมาด้วยสกอร์4-1 ส่วนทีมเยือนแมนซิตี้ไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะบอร์นมัธมาด้วยสกอร์1-0 ถึงแม้ช่วงหลังนะครับแมนซิตี้จะทำผลงานได้ดี แต่ช่วงหลังนะครับพวกเขายิงชนะได้เพียงแค่ 1 ประตู แล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาบังคับที่แมนซิตี้ต้องยิงถึง 2 ประตูถึงจะกินเต็ม คู่นี้นะครับเฮียหมามองแล้วมันยากเกินไปขอมองไปที่เจ้าบ้านลูตันทาวน์ คู่สุดท้ายเป็นศึกเฟรนช์ครับเตะเวลาตี 2:45 ลียงเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตาร์บู เจ้าบ้านลียงปัจจุบันอยู่อันดับที่ 10 แข่งไป 23 นัดชนะไป 8 เสมอ 4 แพ้ 11 ยิงได้ 25 ประตูเสียไป 35 ประตูเก็บได้ 28 แต้ม ส่วนทีมเยือนสตาร์บุกปัจจุบันอยู่อันดับที่ 12 แข่งไป 23 นัดชนะไป 6 เสมอ 7 แพ้ 10 ยิงได้ 23 ประตูเสียไป 35 ประตูเก็บได้ 25 แต้ม 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเก็บชัยไปทีมละ 2 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกม 5 เกมหลังสุดทำกำไรไปทีมละ 2 เกม 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านลียงชนะ 5 นัดรวด ฟอร์มช่วงหลังนะครับถือว่าร้อนแรงมากนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะเมดมาด้วยสกอร์2-1 5 เกมหลังสุดทำกำไรได้ทุกนัด ส่วนทีมเยือนสตาร์บุก 5 เกมหลังสุดชนะ 1 แพ้ 4 ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีนัดล่าสุดเปิดบ้านโดนแบทถล่มมาด้วยสกอร์3-0 5 เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ 1 เกม 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านลียงยิงได้ 17 ประตูเสียไป 10 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.7 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนสตาร์บุก 10 เกมหลังสุดยิงไป 17 ประตูเสียไป 16 ประตู เฉลี่ยได้ประตู 1.7 ประตูต่อเกมเหมือนกัน ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านลียงเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 3 แพ้ 2 ทำกำไรไปถึง 3 เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำสกอร์สูงไป 4 เกม ส่วนทีมเยือนสตาร์บุกเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก 5 เกมหลังสุดพวกเขาเสมอไป 2 ชนะ 1 แพ้ 2 ทำกำไรไป 3 เกมเหมือนกัน ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ทำสกอร์สูงไป 3 เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านลียงเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง เจ้าบ้านลียงนะครับถึงแม้เปิดฤดูกาลด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยดี แต่ช่วงหลังนะครับเริ่มกลับมาคืนฟอร์มเก่ง แล้ว 5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาก็เก็บชัยมา 5 เกมรวดนัดล่าสุดบุกไปชนะเมตมาด้วยสกอร์2-1 ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ ส่วนทีมเยือนสตาร์บุกแพ้มา 3 เกมติดต่อกันนัดล่าสุดเปิดบ้านโดนแบทถล่มมาด้วยสกอร์3-0 ช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ค่อยดี แล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่แค่ครึ่งลูก วันนี้เฮียหมาขอมองไปที่เจ้าบ้านลียงลงเป็นยิง เดี๋ยวเรามาดูแนวทางทั้ง 5 คู่วันนี้ที่เฮียหมาให้ไปกันนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกโคปาเดลเรย์สเปนรอบรองชนะเลิศเตะเวลา 3:30 เรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านรับการมาเยือนของมายอร์ก้า คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านเรอัลโซเซียดาด คู่ที่ 2 เป็นศึกเอฟเอคัพอังกฤษเตะเวลา 2:30 บอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านบอร์นมัธ ส่วนคู่ที่ 3 เตะเวลา 2:45 นาทีแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คู่นี้ให้มองไปที่ทีมผู้มาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ส่วนคู่ที่ 4 เตะเวลา 3:00 ลูตันทาวน์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้ คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านลูตันทาวน์ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกเฟรนช์คัพเตะเวลา 2:45 โอลิมปิกลียงเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตาร์บูคู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านโอลิมปิกลียง วันนี้เฮียหมาต้องขออนุญาตลาไปก่อน ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ